สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเบิ่งสวนกล้วย โอ้ แต่สงกรานต์พุ้นบ่ได้มา ฝนมันตก สิพามาเบิ่งอัปเดตใหม่ มันเป็นจั่งใด โอ้ มันก็เขียวอยู่เด้ เขียวอยู่ เขียวอยู่ โอ้ เป็นปีสอง โอ้ นี่คือดอแต่ เป็นปี เป็นหวี สองหวี โอ้ เขียวอยู่ แต่บ่ค่อยสมบูรณ์ โอ้ ปลูกบักถั่วพร้อมตัวนี้ นี่บักถั่ว พ่อปลูกไว้ตัวนี่ ปลูกไว้แล้วมันบ่ได้มานาพุ่น โอ้ย บักเขือ มันก็สั่งบ่เป็นบักมังคุดแน่เนาะ
บักเขือธรรมชาติเนี่ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่
พอได้เก็บกินแน่
มันสิเมื่อแล้วสิเก็บบักเขือนำนี่ หลายเด้
โอ้ นี่กล้วย แปลงสอง
เอ้ย กล้วยหอม
จะมันดูก้นพ่อก็ได้ โอ้ย เอาก้นหยังกระดอกกระเดี่ยเนาะ บ่อยู่บ่เซาเล่าก็ได้ อันนี้แปลงสอง โอ้ย มีละสองหวี สองหวี สิรอดบ่เนาะ บักม่วงปลูกไว้หลายต้นก็บ่ค่อยรอด เป็นหวีแล้ว หลายหวีแล้ว ได้กินหลายหวีแล้ว มันอันบ่สมบูรณ์ สงสัยขาดปุ๋ย โอ้ แต่มันหน่อหลายเนาะนี่เนาะ ปีก็ใหญ่อยู่ ไผอยากได้หน่อก็มาขอเพิ่นโลดเด้อนี่ บ้านใกล้เรือนเคียงนี่ มาขอหน่อเพิ่นไปปลูกโลด ขอแตะหน่อเด้ ท่านเขาสิฝุ่นมาแลกเอาเด้อ ไผอยากได้หน่อมัน สองหน่อฝุ่นสอบหนึ่ง ขี้ฝุ่นเจ้าของก็มีอยู่นั่นละ <laughs> อยากได้ โอ้ บ่เป็นราคาเนาะงัวเนาะ ค่อยเพิ่นได้ขายเนี่ย เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้กันครับพี่น้อง สวัสดีครับผม